ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า จากการทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ทุกวัน ไม่พบว่าหากตั้งใจทำฮวงจุ้ยแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งจะสำเร็จมากน้อยนั้นก็อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนแตกต่างกันด้วย แต่อย่างไรแล้วท่านอาจารย์ก็ไม่เคยหยุดหาตัวช่วยต่างๆมาช่วยลูกศิษย์ได้เสริมหนุนให้มากที่สุดเท่าที่อาจารย์จะทำให้ลูกศิษย์ได้
ตอนแรกมันที่ทำอย่างนี้เพราะมันมีบ้านหลังเก่าที่ปลวกกิน มันก็เลยติดมันทำไม่ได้มันก็เลยเลื่อนมาหลัง
ไหนห้องน้ำ อืม
อ๋อแต่ว่า
เหมือนแค่ห้องน้ำอ่ะเอา
ไม่แต่ว่ามีอันนี้กับอันนี้มีประตูนี้กับประตูนั้น มีประตูสองด้าน
มี โอ้ จริงๆแล้วไอเนี้ยต้องใช้อันนี้
ใช่ พี่ต้องเอา
นี่มันยังเปิดปิดอยู่
ค่ะ
ประตูเนี้ยเอาออกเปลี่ยนเป็นแบบนี้
ได้ค่ะ
เอาสลับกันเนี่ย
แล้วไอ้หน้าต่างบานใหญ่เนี่ยลองเช็คดูที่นั่น N3 ป่ะ
ครับ ได้อยู่ครับ
ไม่ใช่แล้วมันเป็น N3 ใช่ไหม
เออ
หรือคาบด้วย
ภาพด้วยครับ
คาบ NE เหรอ
ภาพ
122 122
โอ้โหดีเลยครับอาจารย์ N23 เลยครับ
มันจะผนังมา5 เซน
ภาพ N2 N3 ครับ
N2 N3
ใช่ครับไม่เกิน NE ครับ 125 เซนครับ
122
ไม่แล้วไอ้หน้าต่างบานใหญ่นั้นทำไว้ทำไม
ที่มีกระจก
หน้าต่างหน้าห้อง
โอ้ว่าแสงให้แสงมันเข้าค่ะอาจารย์
โอ้แล้วเปิดเป็น ไม่เป็นหน้าต่างมันเป็นบานใหญ่เลยนะ
ก็ เขาเรียกอะไรกลัวว่ามันจะมืด
นึกว่าทำเคล็ดอะไร
ไม่ค่ะไม่
กลัวจะมืด
กลัวว่าจะมืด
อืม
ท่านอาจารย์คะ
อืม
ประตูตรงนี้ มันแตกที่ริม ตอนนั้นยังทำไม่เสร็จมันแตกทีนี้ คือทำไปแล้วสัก เดือนหนึ่งนี่แหละเรียกดูคลิปของท่านอาจารย์พูดว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งเสือ
อืม
ไม่ดี ก็เลยหมายถึงว่าที่ฟังพูดตามที่ท่านอาจารย์พูดว่าต้องอยู่ฝั่งนี้ ถึงจะดีอยู่ฝั่งมังกรอันนี้วงมังกรหรือเปล่าคะก็เรียนน้อยๆอยู่ไปคือไปเรียนแค่เสา นอนคืนนึงอาทิตย์ก็กลับเย็นก็รีบกลับก็ไม่ได้ความรู้เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยว่า ตอนแรกคิดเอาเองคิดไม่ถูกค่ะว่ามันมีทางสามแพร่งชี้เข้ามา
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวเห็นว่าลมมันจะเข้าไหม เขาเรียกว่าอะไรลมพัดก็เลยว่าอ่ะกั้นห้องทางนี้แล้วปล่อยประตูไปอยู่ทางนู้นพอดี เรียนแล้วก็บอกว่าไม่ถูกก็เลยเอ๊ะทำไงดีเนาะรอถามท่านอาจารย์ดู จะทำอย่างไรดีหรือว่าเอาไว้เหมือนเดิมคะ
เหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
สร้างไปแล้วนะ
มีความตั้งใจสร้าง
ก็ มันปวกกินขึ้นบันไดก็ไม่ได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ปวกกินบันไดพังก็เลยทำไงดี
ไม่แต่ที่มันไม่ได้
ค่ะใช่ที่110ตารางวา
ไม่ละทิศมันไม่ได้
โอ้เหรอคะ
ที่มันไม่ได้ เจอเจดีข้างบ้านตัวเดียวพังเลย มันมีไม่ได้
ค่ะ
เจดีที่หัวมังกร
พาดเขานั่นเหรอคะ
แล้วหลังเป็นทุ่งนานะ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นดิ
ยิ่งเรียนยิ่งฟังท่านอาจารย์พูดใจหายหมดว่า
หลังต่
จะทำอย่างไรดีเนาะ
ำมากเลย
ใช่ครับ
ก็คิดดูรั้วปิดหลังคาบ้านเขาอะ
เพราะบ้าน เพราะว่าสร้างบ้านยกสูงมากเลยต่อตัว
ใช่ อืม
ตอนนั้นน้ำท่วมค่ะคุณนัท
อืม
ก็เลยว่า ถ้ามันทำเท่าเดิมมันคงจะไหลเข้าบ้านอีกเราก็เลยทำเพิ่มขึ้นค่ะ ก็เลยสูงไป
น้ำท่วมใช่สูงไปรู้อี
อืม
<laughs>
ก เลยสูงไป อ๋อทำแซกีโหเยอะแล้วทำแซกีเยอะแล้ว
ทุกอันเลย
ใช่แต่ที่มัน
ไป support
ยังไม่โอเค
ทิ้งทุกอันเลย
ต้องให้อยู่ชั่วคราวให้อาจารย์แนะนำ
ค่ะ
อยู่ที่อื่นเหรอคะ
ไม่ใช่แล้ว เขานอนใน NW ก็จริงแต่เขานอนในแนว9เนี่ย เขานอนในแนวเหนือใต้
ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาเป็นคนเจ็บ
7
นอน 9
7 9 ก็เป็น5 ปี
เปลี่ยนกลับนะ กลับเป็นฟ้าดิน
ค่ะ NW 2เท้าไปที่ SE 2เกือบเข้ามุมอะค่ะแต่ไม่เข้า
NW2 C2
อี NW2
ใช่ค่ะ
NW2
NW2 ทางซ้ายมือ
NW 2
ฟ้าดิน
ครับ
ฟ้าดิน6เขาเป็นคน7
ใช่ใช่
ได้2ต่อ
ค่ะ
ขึ้นด้านข้างเลยเฮ้ยรับประตู วางพรม ผิดก็ต้องผิดก็ต้องทำให้ถูก <laughs> ต้องแก้จนถูกไปได้
ก็หวังพึ่งท่านอาจารย์นะคะ
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างครัวมันมีเมื่อกี้บอกให้เขาเปิดประตูสองอันนี้ทิ้งไว้แล้วอะแล้วยัง
ใช่แต่ว่ามัน ยังตัดไม่
มันยังไม่เรียกว่าตัด
มีประตูบล็อก
คือถ้ามันจะตัดมันจะต้องตัดเลยประตูไม่มันจะต้องตัดเลยประตู
กั้น อ่า
ประตูที่ออกเนี่ย
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยมันเหมือน มันตัดเข้ากับมุมนี้เท่านั้นเอง
อืม
มันจะเน้นไปทางด้านเข้าน้ำมากกว่า
อืม
อืม
ใช่แต่ครัวมันเท่ากับยังไม่ได้ตัด
กลัวยังไม่ตัดเลย
ต้องเปิดโล่ง ต้องเปิดระยะเพิ่มคือด้านข้างประตูห้องน้ำมันต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กดัดง่ายที่สุด
ค่ะ
อันนี้เท่ากับ
บอกแล้วค่ะ เหล็กดัดนี้เป็นเหล็กดัดของห้างมีบาน
ถ้าทำถึงทำไม่ถึงทำถึงทำเนี่ยมันก็เท่ากับตัดส้วมอย่างเดียว
ข้างนอกนะมันต้องทำเป็นนอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ฉันต้องขยายไป หรือไม่ก็ต้องเปิดประตูครัวเป็นเหล็กดัดแทน
อ๋อได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะมีอยู่
แล้วประตูครัวเป็นเหล็กดัดก็เหล็กดัดมีประตูด้านข้างนี้
ค่ะ
ด้านนี้
แล้วนี้ด้วย
ส่วนนี้เราเปิดช่องใหญ่ให้มันกว้างขึ้นคือเรา
อ๋อ
มันถ้าจะ
ไปครัวนี่ก็มีตรงนี้อากาศตัดอีกรอบนึง ตอนนี้ก็ถูกต้อง นะครับคือเจาะเกลี่ย
เปิดช่องให้ใหญ่ขึ้น
มันกว้างขึ้น
จนถึงขอบเนี้ยแหละเนาะคุณนัท
ให้มันเสมอกันก็ได้
โอ้
ไม่จนถึงขอบหน้าต่างนั่นแหละ
ได้อยู่
ให้มันกว้างใหญ่หน่อย
มันจำเป็นไม่งั้นไม่ได้ว่าตัด
จ้ะ
ถ้ามันไม่ตัด
ไม่ขาด
โอ้เหรอ
มัน
นะมันต้องมีอากาศกับแสงระบาย
อ๋อ
แก้อาถรรพ์ให้เขา
กับประตูน้ำไฟ
แล้วตั้งน้ำอาถรรพ์ด้วย ล้างผลของเจดีย์
ต้องติดอะไรแก้ไหมคะ ตั้งน้ำ
น้ำล้างอาถรรพ์
น้ำอาถรรพ์น้ำกลางฟ้า
ที่
น้ำข้างนอก
ท่านจะพลิกทิศนะครับ
มังกรเลย
ไม่ที่ไม่
มุมมังกรเลยนะ
น้ำอาถรรพ์น้ำล้างอาถรรพ์ไปวางชื่อไม่ได้
เอาอีกสองเลย
โดยปกติน้ำล้างอาถรรพ์นี้ไม่วางทับราศี
เอามาอีกสองไปค่ะ
ไม่วางชื่อด้วยโดยเฉพาะชื่อไม่ได้ ถังแดงนอก น้ำใน ติดยาภูเขาทองคำ
ติดยาครับ
แล้วก็
แต่ผิดเป็นหมีไป
ประสาน
<laughs> ไม่เอาหมี
ใช้หมีไม่ได้
ลืมนึกค่ะท่านอาจารย์ ติดไปแล้ว
หมีมันจะทำให้เราโดนคนหลอกตังค์
เรียน
โอ้ยนี่ไงโดนแล้ว ไม่น่า
ไม่ได้
ก็มีการใส่ของสารเช่น
เราดูที่อังโลป่ะ
ยัง
เอาโล่งอยู่ครับ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
มีเตาตั้งอยู่
อัง มีเตากำลังซื้อมา
อังโลใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ แต่
โหลสูง
ยังไม่ได้ใช้ค่ะท่านอาจารย์
เดี๋ยวตั้งให้แล้วก็ ต้มน้ำดื่มบ้างใช้บ้าง
เอาได้ค่ะ
จะดีค่ะใช้ทุกวันก็ดี
ค่ะ
ทำไมเพื่อนบ้านมาก่อกวนทำไมเมื่อก่อนไม่มีรั้ว
มีค่ะ
มีก็โดน
มีแต่ก็ปีน
เล่าให้อาจารย์ฟัง
พูดถึงความจริงเนาะพูดตามที่เห็นเขา เห็นอยู่5 ครั้งครั้งที่หนึ่งเอาบันไดปีนขึ้นข้างหลัง ปีนขึ้นข้างหลังอย่างนี้ค่ะทีนี้ก็เลยว่าเราก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวก็ น้องเขาเลี้ยงลูกให้เรานี่เลี้ยงคนนี้สองคนเราก็เลยว่าช่างมันเถอะ เราก็พยายามป้องกันตัวเองดีกว่าไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป ทีนี้พอครั้งที่สองเราก็เห็นอีกมาเดินแต่ก่อนบ้านหลังที่ปลวกกินนั่นค่ะก็มาเดินอยู่ข้างหลัง
เรียกคนรถเก็บหินมาเก็บ9ก้อนดิ
แต่เพียงแต่ว่า
เปลี่ยนแนวนอนให้ลูกดีกว่า
แต่นั่นเฉยๆเพียงแต่เขา
ค่ะ ลูก
เราไปที่ข้างนอกที่นี่
ทะแยงกลับกับแม่
ลูกชาย
เขา
SE2
SE 2ไป NW 2แนว
ก็จะนอนในที่ทำงานเขาว่าได้ไหมคะท่านอาจารย์
ได้
นี่ครับอาจารย์
เหรอ ได้
เรื่องที่เป็นอย่างนี้ผมจะสร้างต่อด้านข้างแล้วคือผมอยากจะมาอยู่กับแม่
นี่เห็นไหม
อืมอืม
นี่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือด้วยความเข้าใจว่าร้านเนี่ยมันจะต้องติดถนนเพื่อให้ลูกค้าเห็นซึ่งมันจะขัดแย้งกับการทำบ้านอยู่ใช่ไหมครับซึ่งมันจะล้ำหน้าบ้านอันนี้คือความรู้ที่มีอยู่นะครับคือหมายว่าตัวร้านเองเนี่ยมันจะเลยหน้าบ้านมาเล็ก
อืม จะทำรั้วไปดิ
ทำรั้วกั้นครึ่งหนึ่งไปเลยใช่ไหมครับ
รั้วแบบรั้วสนามอ่ะ
อ๋อ
แบบที่เราไปพักบ้านคาราวานไหมฮะเตี้ย
อืมอ่า แค่นั้น
ใช่
อ่า
ๆนั่นเนี่ย
ถ้ามันมีขอบเขตแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เดินมาเข้า
ทำรั้วเตี้ย
ครับ
อย่าให้มันเชื่อมกันกั้นก็กั้นเลย
ๆกั้นเลย
อ๋อครับ
อ๋อ
เข้าข้างหน้าทั้งคู่
เอาแค่เราพอใช้อะ
อย่างนั้น อย่างหน้าร้านก็คือฝั่งร้านก็คือไม่ต้องมีรั้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
ก็คือใช้รั้วแค่หน้าบ้านฝั่งนี้
ใช่ ทำแค่เราทำตรงเนี้ยเรากั้นแนวเนี้ยแบบรั้วคาวบอยก็ได้
คุณก็ต้องออกหน้าบ้านเราไปเข้าหน้าร้าน
ครับ อ่ะทำได้
อืม
ถ้าอยากให้
คืออยากมาอยู่บ้าน
อ่ะคาถาสวด
แต่จริง
สวดให้มั่น
ค่ะ
เราจะไม่มีคนปีนบ้านอีก
สาธุ
ๆน้องทำงานตรงนั้นแต่ควรจะกลับมานอนตรงนี้จะดีกว่ามันจะได้พลังเพิ่ม
ใช่ คนนี้ได้ทำแซกีปีกจักจั่นหลุมเดียว นอกนั้นแม่คือวันนั้นเรา
ทำมากี่เดือนแล้ว
ครั้งแรกกี่เดือนแล้วลูกประมาณ
เดือน
ครั้งแรกๆเนี่ยน่าจะ
ถึงปีไหม
เกือบถึงปี
ถึงนะ
ปีแล้ว
ปีแล้วมั้งต้องปี
ใช่ปีแล้ว
น่าจะถึงค่ะ
อาจารย์ประมาณปี 64
ขายดีขึ้นไหม
ประมาณปีนิดๆนะครับ
ขายดีขึ้นไหม
ขายดีขึ้นไหม
คือเดิมทีทำงานบริษัทครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็พอดีว่าเออแม่มีโชคเนาะก็เลย ออก
เหนื่อย
<laughs> ก็เลยออกแล้วก็พยายามหาธุรกิจซึ่งเราไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
พยายามไปลงทุนบิตคอยน์เล่นอะไรหลายๆอย่างที่เขาเชื่อเขา
เอาแหละเอาไป หมดเลย
ลงทุนไป500,000แล้วก็เออ
บิตคอยเล่นไม่ได้
เรียบร้อย <laughs> โดยที่
ถ้าทุนเรา
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เย็นพอ
ใช่
มันไม่ได้
ครับ
เดี๋ยววางแนวเตียงให้เขาดู
โอ้
เนี่ย
นู่นหมายถึงว่าที่
ไม่ใช่ไม่ใช่วางแนวเตียงนี้ให้ดูเพราะว่าพื้นที่มันหันหน้าไปเหมือน
มันเหมือน
โอ้โ
กันเข้าใจป่ะ
กัน
ห
ถ้าอยู่ตรงนู้นก็นอนแบบที่ในบ้านนี้
ก็นอนแบบนี้ เดี๋ยววางแนวเตียงมาให้มันเป็นเตียงเฉพาะเรา
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
ทีนี้ท่านอาจารย์ถ้าสมมติว่า ประตูเคยได้เรียนที่ว่าท่านอาจารย์พูดว่า ประตูตรงกัน มันทำให้เขาอยากมาทำมันใช่ไหมคะถ้าเราจะเปิดเราเปิดประตูสองด้านหรือว่าเปิดแต่เฉพาะบ้านนี้
ประตูสองด้านประตูไหน
หมายถึงว่าหน้าบ้าน
ทำไม
สมมติว่าลูกเขาทำธุรกิจให้เขาเปิดประตูทางนู้นไหมหรือ
ไม่ให้เขาเปิดของเขาสิ
ใช่
เปิด
ตัดแยกเลยเหมือนอยู่บ้านสองหลังเลย
ก็ตะกี้บอกให้กั้นรั้วแล้วไงก็ประตูใครประตูมัน
ครับ
อ๋
ดิ
อืมประตูใครประตูมัน
อ
ไม่งั้นแบ่งครึ่งเราอีก
ค่ะ
ต้องแยกกันให้ชัดเจน
ต้องแยกไปเลย
เข้าใจไหม
ร้านก็ร้าน
บ้านเป็น
ไม่งั้นมัน
บ้าน
บ้านร้านเป็น
แบ่งครึ่ง
ก็บ้าน
ร้าน
มันอยู่เนี่ย
ได้
อ๋อ
ก็มีคุยกับแม่อยู่ตอนเพราะว่าผมก็เป็นคนเขียนกับแต่กับแม่นะก็เลยว่าตามที่ความรู้ที่เราเข้าใจนะมันคงต้องแบ่งอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
ใช่ มันต้องแบ่งไปเลย
แบ่งแต่ชิดแนวได้ไม่เป็นไรเพราะ
ครับ
แบ่งเป็นรั้วรั้วคาวบอยอ่ะ
มันเป็นร้านค้า
ครับ
เหมือนเราเปิดเราไปเอาตึกแถวอ่ะ
อืมค่ะ
โอเคครับ
เคยไปนอนบ้านคาราวานมันมีรั้วสั้น
รั้วใช่ค่ะ รั้วสนามค่ะ
ข้ามได้กันหมาอะไร
แค่นั้นแหละ
ค่ะ เพราะว่าจะได้อาศัยซึ่งลูกเนาะ
ค่ะ
แม่ก็แก่เฒ่าแล้วแหละ
อันนี้ คุณต้องดูตารางไอ้เนี่ยดูแผ่นเนี่ย แต่ละทิศ หา อะไรสักอย่างหนึ่งอย่าให้มันไปปนกัน กระป๋องก็ได้
ถ้วย ได้ไหม
กระป๋องหรือถ้วยก็ได้ไอ้ที่มันจะอยู่กับที่
ชามชาม
ครับ
แล้วก็ใส่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปวางรอบบ้าน
ทุกทิศ
ข้างนอกหรือข้างในหรือแต่เฉพาะในบ้าน
นอกบ้าน
หรือนอกบ้าน มันจะไม่หาย
เอาก็ถึงให้วางกระป๋องไง ใส่ไว้ในกระป๋องไง
เขาจะได้ไม่สังเกต
กระป๋องละก้อนกระป๋องละก้อนแล้วก็วางเอาไว้เนี่ย8 ทิศด้วยกัน คนมันจะได้ปีนไม่ขึ้น
ค่ะสาธุไม่อยากมีกรรมมีเวรหรอกท่านอาจารย์
ไม่มี
สาธุอยากจบ
งั้นเดี๋ยวให้ยา2 ชุดแล้วกัน
สาธุค่ะ
ชุดหนึ่งเอาไว้ที่ติดเอาไว้ร้านเสร็จติดที่ร้าน
อ๋อค่ะ
เพราะมันมุมเดียวกันองศาเดียวกันเข้าใจป่ะ เพราะว่ามันหน้านี้ไง
ใช่
เอาตามนั้น